ถัดมาข้อที่ 9 นะครับ สวนนะ2567 นะครับนะข้อนี้ค่อนข้างวุ่นวายนะฮะมีเนื้อเรื่องของการคำนวณด้วยนะครับบอกว่าธาตุ X มีไอโซโทปนะครับมีไอโซโทปนะตกคำว่า I ไปนะฮะคือเนี่ยก็ว่ากันไปมีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มีอัตราส่วนตามนี้นะครับให้หามวลอะตอมเฉลี่ยของธาตุนะฮะคือเบื้องต้นเนี่ยนะครับมวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยสมการว่าไงครับจำได้ไหมมวลอะตอมเฉลี่ยคือมวลอะตอมเฉลี่ยเนาะเท่ากับพี่ใส่คำนี้แล้วกันนะซิกมานะครับคูณกับมวลของแต่ละไอโซโทปนะคูณกับเปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติแล้วหารด้วยเท่าไหร่ หารด้วย100ทีนี้ตรงนี้ให้เป็นอัตราส่วนมาต้องแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ไหม ไม่ต้อง โอเคป่ะไม่ต้องแปลงเพราะอะไรทั้งหมดเนี่ยคือเท่าไหร่ฮะ ก็คือ8ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนนะฮะจากข้างล่างเป็น100เป็นข้างล่างเป็นเท่าไหร่เป็น8แล้วตรงนี้ใช้อะไรฮะใช้5ใช้2ใช้1ได้ นะครับดังนั้นเรามาแทนค่ากันในที่นี้แทนค่ากันออกมาเนี่ยนะครับน้องๆจะได้ว่าจากตรงนี้นะ มันก็จะเป็นไอโซโทปแรกก็คือ 2a บวก4คูณเท่าไหร่ครับคูณ5ใช่ไหมแล้วก็เท่าไหร่ฮะ 2a บวก6คูณด้วย2แล้วก็ 2a บวก8ใช่ไหมครับตามเลขมวลตรงนี้นะเอาเลขมวลมาใช้เลยนะตรงนี้เลยนะครับแล้วหารทั้งหมดด้วยเท่าไหร่ฮะ หารทั้งหมดด้วย8ทันไหมทันไหมหารทั้งหมดด้วย8ก็คือเป็นอัตราส่วนนะครับเป็นอัตราส่วนนะก็ว่ากันไปนะครับดังนั้นจากตรงนี้นะครับเราก็จะได้เลื่อนลงมาตรงนี้นะ เลื่อนลงมานะครับก็จะได้ตามนี้เลยครับก็คือเท่าไหร่เนี่ยคูณเข้าไปนะ 10a บวก20บวกเท่าไหร่ 4a บวก12นะต่อตรงนี้นะบวก 2a บวก8อันนี้ไม่ได้คูณอะไร ส่วนทั้งหมดด้วยเลข8คิดเลขออกมาครับคิดเลขไม่ผิดน้องๆจะตอบออกมาได้เท่ากับ 2a บวก5ครับ ตอบช้อยกอไก่ครับเรียบร้อยครับ